ที่ผมเปลี่ยนอย่างเช่นผม
ลืมถ่าย วันนี้ไม่อยู่เวร
ไปสอนเพลงนี้เต้นแดนเซอร์พวกนี้ส่ง
สั่งข้าวน้ำพริกอ่องมากินแล้วกาแฟหมดไปแล้วแก้วหนึ่ง
spy มาดูแล้ว ว่าวันนี้คณะผมใช้เพลงอะไรเปิดตัว
อันนี้มันเหลือ
แล้วเขาก็จะไปทำที่ดีกว่า
อยู่ในตู้ก็เลยออกมากิน
โดยการใช้เพลงเดียวกันฆ่ากันคือการแข่งขันนะใช่เป็นการแข่งขันแต่จริงๆอ่ะด้วยตัวผมเองนะพี่แจ๊คผมอยู่ทางสายเนี่ยสายวัฒนธรรมเนี่ยผมไม่เคยคิดจะแข่งขันกับใคร
ตอนนี้ไล่เก็บของกินเหลือ งานเสร็จไปแล้ว 3 งาน ก็รีบเคลียร์
คือเราพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีทุกครั้งที่เวลาผมจะออกงานหรือแม้กระทั่งพาเด็กไปแข่ง
มีอะไรทำได้ตอนนี้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ รอกลับมาทำแล้วกันนะ
ผมจะบอกเด็กตลอดว่า เรามาแข่งเรามาทำ
ตอนนี้ทำ ที่ทำได้ทำหมดละ
ตามศักยภาพเรานะเราได้เท่าไหนเราทำเท่านั้น
แล้วก็มี
เราอย่าไปมองแบบว่าคนที่มาแข่งกับเราเป็นศัตรูเพราะทุกคนที่มาทุกคนก็ต่างเป้าหมายเดียวกันคือชัยชนะ
ครูดอนเป็นเพื่อน <laughs> ทำนี้ก่อน ดูหน้าดิ ฉันจะเลิกเกาให้ตัวเองเป็นแผลเลิกยังอ่ะเลิกยัง
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็กลับไปแล้วเด็กทุกคนถ้าแพ้กลับมาหรือชนะกลับมาก็ถือว่าเป็น
เสร็จแล้วอ้าวโชว์ Facebook นี่จัดตารางไว้แล้ว เหลือพิมพ์อย่างเดียว จัดกรรมการแล้วด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาพิมพ์ต่อ เตรียมซองไว้แล้วเท่าที่มี ที่เหลือก็คือเคลียร์สดหน้างาน ทุกอย่างน่าจะ
ใช่ใต้ท่าน้ำที่พี่เขานั่งอยู่แหละแต่ผมก็โดนดึงเข้าไปใต้จากที่ผมตกตรงนี้ผมดึงเข้าไปใต้
เท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง กลับบ้านดีกว่า ไปดูต้นไม้ ได้ต้นไม้แม่มาใหม่1ถาด
คุณใหม่ก็คือ
ถึงบ้านเช้าอีกแล้ว เราได้ต้นไม้มาใหม่ แต่ว่าแดดข้างนอกไม่สามารถทำให้เราสู้ไหว งั้นเราทำในบ้านก่อน ภายในบ้านเราก็มีต้นไม้มากมายเหมือนกัน เริ่มจากการขนน้ำ เพราะน้ำ ด้านหน้าเหมือนจะเหลือนิดเดียว เดี๋ยวจะชาร์จแบตไว้หรือจะไปดู อ่ะ เดี๋ยวตามไป ดูเราขนน้ำไป โอ้ย พอ อยู่ก็ไม่เห็นว่าทำอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ มาเสร็จแล้วบอกปลาด้วย เนี่ย ไม่รู้จักชื่อ สรุปแล้วมันชื่ออะไร ใครรู้บอกหน่อย ดอกมันสวย เยอะมากเลยเห็นไหม กุหลาบเรานี่ไม่ตายเลยเห็นไหม ออกดอกตลอด เตียนดิโอลัสปีนี้ยังไม่เอาดอกมาให้แม่เห็นเลยนะลูก ใครรู้ว่าเป็นชื่ออะไรบอกหน่อยนะ ลืม ตอนเอามาลืมถามชื่อ แต่ดอกมันสวย เมื่อกี้เคลียร์เฟิร์น ดู เด็ดใบแห้งออกทิ้งไปหมดอะ จุ้ง กินอิ่มแล้วลืมถ่ายนอนแล้วนะ ฝันดีค่ะ